ไม่ใช่คุณมาทำตัวนิสัยอย่างนี้ครับ พอแบบว่าเออเพื่อนเละเพื่อนเลือกอะไรมาคุณไม่ใช่ทำตัวนิสัยอย่างนี้ครับ มาทำตัวเป็นแบบว่าไม่อยากเล่นนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ แล้วนี่อยู่กับผม TheTONro นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Slam Dunk นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นแรงนะครับ ให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดผมเล่นแรงกีตาร์ถึงผมจะถึงผมเล่นแรงกีตาร์ถึงผมจะขึ้น ตัวหลักสำคัญหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ตัวหลักสำคัญสองนะ ซึ่งแรงตอนนี้เป็นซีซั่นห้านะครับ ก็ผ่านมาซีซั่นห้าแล้วเร็วมากนะครับ จากซีซั่นก่อนนะครับสถิติซีซั่นผมก็ครั้งก่อนก็อยู่ที่ซุปตาซูเปอร์สตาร์ไอวีนะครับ ส่วนซีซั่นสองก็สุดยอดไพ่ตายสามนะครับ ไม่รู้จะปั่นถึงว่าช่วงนี้มันปั่นยากเลยมันเหมือนเสมอสมัยก่อน คือสมัยก่อนมันไม่มีพวกร่างสองหรือว่าร่าง advance นะครับ คือมันปั่นง่ายมาก ตัวที่เป็นตัวพวกแบบว่าตัวโกงก็สมัยนั้นก็จะมีพวกเซนโดไม่ก็ลูคาว่า นะครับ ช่วงนั้นมากิไม่เข้าด้วย ก็เข้าแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ นะ ใช้ค่าอัพเยอะหน่อย <coughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น point guard ไปเยอะอยู่ ก็ผมก็จะกะจะอัพไปเต็มเลยนะ มา ได้เวลาเลิกตัวครับ <coughs> ผมได้เพื่อนขอมากันนะ เพราะว่าผมกะจะเล่นไว้เล่นคอนสุดท้าย นะ เพราะว่า เพราะว่าผมจะไว้ดูศัตรูว่าศัตรูจะเล่นอะไรนะครับ เผื่อว่าศัตรูเซนโดมาอย่างเงี้ยผมก็เตรียม steal เลยนะครับ อย่าดูนะเพื่อนจะเอาอะไรเทสึยะเหรอ
王者の勝利に疑いの余地はない。
ผมเล่นมากี่แล้วกัน <coughs> อืมเออเล่นไอเบลเดียว เอามากี่ก็ได้ไม่เล่น small forward เลย small forward เลย อืม มิสึอิ ชิโอซากิ เอส จี สองตัวเลยเหรอ เซนเตอร์ตัวหนึ่ง เทสึยะ ไม่เอา น่าจะเอานี่มั้ง โอดะมา อืม เทสึยะก็ได้นะ power forward ไม่มี เอส เอฟ นะ ก็ตามนี้ครับตัวละคร เดี๋ยวตัดไปดูในเกมนะว่าเป็นไงมั่ง ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ตัดเข้าสู่เกมนะครับ ซึ่งผมเลือกใช้สนาม เค นะครับ สนามคานากาวะครับ มาเล่นกันเลยนะ จะเป็นไง ซึ่ง ใครได้จัมบอลก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ทีมผมได้จัมบอลก่อน ผมส่งลูกให้จินเลยครับ จินชูเลยครับจังหวะนี้ลงแน่นอนครับสองแต้ม นี่ครับ แตกเราก็เร็วเนี่ย เพราะว่าผมอัพติมาเยอะมากครับ รีบาวเลย ส่งครับ ไม่ลง เฮ้ยลง เอาเรื่อง <coughs> คิดว่าตอนแรกไม่ลงนะ เอ้ย อย่างนี้ เอ้ย
湘南が優勝するんだ。
โอ้สมีได้ลูกนะครับ ก็เลยชูดเลย์อัพเลย แต้มนะเราก็ทำการ นี่ อุ้ยโอ้โหล้มแม่งเฮ้ยพลาดว่ะ ปิดมิสี่ครับปิดมิสี่สติลแม่งสติลแม่งไม่โดน ตก โอ้โห
ガンガン入れてやる。
เรียบร้อยครับ พลาดพลาดพลาดผมพลาดเองพลาดเต็มเต็มเลย
俺に集めろ。
เออไม่ชนะ ไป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  มามา คิโอสกิเรียบร้อยครับชูดเรียบร้อยลงแน่นอนโอ้โห
高校は中学とは違うぞ。
กูทำอะไรเนี่ย ดังได้ดังนะ ลง
うん、
เออ
いい感じだ。
มันจะไม่ลงนะ จินว่าผมว่านี่เป็นตัวที่แบบว่าปิดค่อนข้างยากนะถ้าเกิดคนเล่นถ้าเกิดคนเล่นแบบแต่ก่อนนะ คนเล่นแต่ก่อนจะปิดง่ายแต่เดี๋ยวนี้มันปิดยากแล้ว
俺に集めろ。
ส่งแม่งเลยครับเดี๋ยวจะปิดมันจะปิดนะ
どけ、パスくれ。
ดัง เลอัพเลยเยโต ตอนนี้แต้มก็นำอยู่ครับนำห่างครับสิบสามต่อเจ็ดครับ เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้ลืมสติล นี่ไงตบแม่งเลย
待ちくたびれましたよ。
จินมันติเลยครับเย็ด หยุดเวลาไม่ไหว
よし、乗ってきたぞ。
ตอนนี้อันติผมอัพเต็มแล้วนะผมอัพแบบว่าเต็มสุดๆเลยอะ เอาไง ต้องปิดสองตัวแล้วผมเนี่ยเพราะว่าผมไม่มั่นใจ
湘南が優勝するんだ。
ไม่เป็นไรครับหยอดๆให้เขาไปหน่อย สิบหกต่อเก้านะ
俺に集めろ。
ผมไม่ส่งนะเพื่อนเรียบร้อยไม่ลงแน่นอน รีบเอา
ナイスパス。
ไม่ส่ง
どけ、パスくれ。
โอเคเรียบร้อยลงครับ
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
สิบเก้าต่อเก้านะครับ ตอนนี้เรานำนำขาดครับ โอ้โห ไม่ลงนะครับจิน rebound ครับส่ง
俺に集めろ。
ตรงนี้นะ เยี่ยเดซิยะ
どけ、パスくれ。
ใช่ลงไม่ลงไม่ลง rebound เออ จิน
まさか。
ไม่ลงจริงด้วยว่าแล้ว เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ชิบหายพลาดเลย
高校は中学とは違うぞ。
ไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อยมึงเฟไปทางนั้นก็โดนดิ สามแต้มไปเลย เฮ้ยไม่ลง เฮ้ย เฮ้ยโหเอ้ย rebound สิ เออสวยส่งให้จินไปเลย เสียส่งให้ผม
これが王者だよ。
โอ้จะไม่รู้ทันลงแน่นอนอย่างนี้
高校は中学とは違うぞ。
เรียบร้อย หนึ่งไม่หนึ่งคุมหนึ่งไม่หนึ่ง ใจเย็น โอ้โห กดผิดอีกแล้ว ต้องเปลี่ยนให้จินมันเนี่ย
どけ、パスくれ。
สกรีนให้มัน สกรีนให้มันเฮ้ยลงเออ
よし、乗ってきたぞ。
ตอนนี้ยี่สิบสองต่อสิบสี่นะ แต้มก็ห่างไกลมาก นี่ไงเปิดแม่งเลย
なめんな。
จินนี่
待ちくたびれましたよ。
จินตีครับอีกรอบหนึ่ง หยุดเวลาชู
ナイス。
ตอนนี้แต้มนำยี่สิบห้าต่อสิบสี่นะซึ่งนำนำไกลมาก โอ้โหไกลเกิน
湘南が優勝するんだ。
จะ steal นะแต่ steal ไม่โดนไม่ไกลมากครับเมื่อกี้ แต่ผมส่งไม่ถึงอืม
どけ、パスくれ。
สกรีนให้มัน
俺は最後まで諦めない。
เอาเฮ้ย steal ไปดิ
ナイスパス。
お前らをぶっ
俺には来る。
สียาตีเลยครับ
倒す。
ยี่สิบเจ็ดต่อสิบหกครับ มีสี่ชุดไปลงแน่นอน
負けねえ、負けねえぞ。
ถ่วงเวลาเลยครับ
どけ、パスくれ。
เวลาเพื่อน โอ้โหชูไปเลยเหรอ เอ้ยบิยอน
パスくれ。
อยากดังเลยยี่สิบเก้าต่อสิบแปด
決まった。
ต้องถ่วงเวลาเลยนะผมว่านะ โอ้โหแม่นไหม นี่ไง เล่นกับใครไม่เล่นเล่นไงนี่ มากี่
容赦するなよ。
เรียบร้อยถ้าเหลือเหรอ
決める。
เฮ้ย ไปไม่ทัน
どけ、パスくれ。
ส่งให้กินเลยกัน ลง
打った瞬間に
เรียบร้อย
もう入るのを確信してた。
ชนะใจฝันครับ เรียบร้อยดีครับ <coughs> ได้ไหมดาวนะครับ อืม ชนะเรียบร้อยครับ สกอร์ทำไปได้ชนะไปที่ สามสิบสองต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็สกอร์ดีครับ จินแบกครับ ก็ไปติดตามดูเกมต่อไปเลยครับ ว่าจะเป็นไง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งทีมผมก็มี คนเล่นบนสุดก็จะมีเล่นเป็นจินนะครับ หรือเรียกคิวตะ นี่แต่ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคิวตะนะครับ ส่วนทีมนู้นก็เลือกอะไรไม่รู้นะครับ ก็ดูกันเลย อือหือ ยิบแล้วไงครับ ชิบหายแล้ว ทีมนู้นก็เป็นมากิกับอาคางิมาครับ ผมก็ทำการ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
私のことは
เอาตัว rebound มาแล้วกันนะครับ อืม ตัว rebound มาแล้วกันนะ เพราะทีมฝั่งโน้นก็จะเลือกเป็นอาคางิ มากิเซนโดนะครับ ส่วนทีมผมก็จะมีคิโยตะซากุระงิแล้วก็จินนะครับ skin ก็ skin ชุดทีมครับ ส่วน rune ก็ยังไม่เต็ม อัพยังไม่เต็มเลย rune ใช้ผมแล้วที่ rune อาคางินะ เพราะว่า rune rune ซากุระงิยังอัพยังไม่เยอะครับ พอสมานไอ้ศักยภาพครับ ก็นะครับเดี๋ยวไปดูในเกมครับว่าจะเป็นไงครับ โอเคนะครับ ก็ตัดมาสู่เกมนะครับ มาดูกันครับว่าจัมบอลผมจะจำได้ปะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหนี่นะ เสียดายพลาด เซนโดครับ ยังไงเซนโด fade away ครับ ลงครับเรียบร้อย
面白い。
ส่งลูกคิโยตะเลยครับ ดักไป เรียบร้อยลงไหม โอ้ย rebound ไม่ทัน ตกแม่งเลยพี่ จินไอ้มากีชุดเองเลย เรียบร้อยครับ เอาไงครับเอาไง ลงไปเลยครับ โอ้ตอนนี้สกอร์มันทีมทีมเขานำห่างมากครับ โอ้โห เรียบร้อยครับสี่ต่อหก ขนาดทีมเขามีแค่สองแต้มอย่างเดียวนะ เซนโดเดียวไงครับ ลงแน่นอน <coughs> แปดต่อสี่ครับ สกอร์สรุป
ナイスパス。
ผมว่าจะปิดจินนะโอเค เฮ้ย rebound สิ เฮ้ยติดเรียบร้อยลงแน่นอนครับ เจ็ดต่อแปดครับ สกอร์ครับ rebound ครับ
桜木
ลงเรียบร้อยครับโดนแน่นอนมากิ ตกไปอีกหนึ่งคน
ナイスパス。
เรียบร้อยโดนตบไปอีก โอ้โห โดนตบไหมไม่โดน rebound ไปเลย ไม่ได้อีกโอ้กิ้งไม่ทัน โอ้โห อะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย เรียบร้อยเอ้ย
リバウンド桜木パスくれナイスパス。まさか。
ยอด ส่งได้ส่งนะ เรียบร้อยโดนตบไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวตามไปดังไปเลย
王者海南をなめんな。
ตี เก้าต่อสอง ตีผมมาตอนเนี้ย rebound เยอะเมื่อกี้ เซนโด fadeaway ครับลงว่าไม่ลง rebound ไม่ได้โอ้ย เฮ้ยชุด ไม่ลง rebound โอ้โห เฮ้ยอ้า
絶対に負けん。
เฮ้ย
しまった。恐ろしいやつ。
เรียบร้อยลงแล้ว สิบต่อเก้านะ
パスパス。
โอ้โห จีนฝืนชูดมากเลย ลงแน่นอนไม่ลงอุ้ยอะไรวะ
リバウンド桜木。
ชูดแม่งเลยไม่ไหวแล้วดังแม่งเลย สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ สวย มากี่โล่ง โอ้โห โล่งแฟนติแน่นอน ไม่กล้าตบครับแฟนติแน่นอนมากี่ จีนส่งอุ้ยอุ้ย โอ้โห จีนต้องลงเลยนะโล่งเรียบร้อย สิบสี่ต่อสองสิบสี่ต่อสิบสองครับ เกมนี้ค่อนข้างตึงนะว่าเจอตัวตึงของมันทีมเขานะครับ เฮ้ย rebound สวย ปิด
リバウンド桜木
เฮ้ยสวย หลังโหไม่น่าฝืนเลย
パスくれ。
เออโอ้โหต่อยสองนะ เราต้องอย่าฝืนนะเวลาเล่นเราฝืนไปแล้วก็ทำทีมทีมแพ้นะครับ เหมือนผมอะ ทำไง ชูดลงแน่นอน
面白い。
นี่ผมเข้าไปดังเลยแล้วกันนะ นี่
ナイスパス。
จริงปิดเอา เรียบร้อยลงลงไปสิบเก้าต่อสิบสี่ โดนปิดสองฝั่งนะ ไม่ตายพอ เฮ้ย
お前には無理だ。
เรียบร้อยอะพลาดแล้ว ฉันก็ไม่ตายพร้อมแล้วนะเพื่อน
パスパス。
เพื่อนส่งได้นะเพื่อน ฉันก็ไม่ตายพร้อมแล้วนะ เฮ้ยลงด้วยว่ะเอาเรื่อง แสดงว่า เยอะนะครับค่านี้ ค่ารบกวนเยอะนะ
まさか。
จิน เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
お前には無理だ。
เรียบร้อยอีกแล้ว จิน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 ยาจินจิน ฉันไม่ตายพร้อมแล้วเพื่อน
待ちくたびれましたよ。俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ว่าแล้วว่าแล้ว ไม่ตายเฉพาะมันนะ
天才！
มาตีไปเลย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
เหลือสองวิไม่เป็นไรหรอก เรียบร้อยชนะอีกตานะครับ จบที่อยู่ที่คะแนนยี่สิบสี่ต่อสิบแปดนะครับ ยอดครับได้เพิ่มไอ้ดาว เอ พี ครับ กดไลค์เขาด้วย จบอยู่ที่คะแนนยี่สิบสี่ต่อสิบแปดครับ rebound ไปห้านะครับ ส่วนทำแต้มไปสี่นะครับ assist หกนะครับ ก็ไปดูเกมต่อไปนะ ว่าจะเป็นไง โอเคนะครับ มาถึงหน้าเลือกตัวละครครับ ซึ่งผมก็เป็น โอ้ทีมเขาสุกุสุกุริร่างสองมา ทากาซาโกะ กอและ กอและเลือกมาดิ
王者の勝利に疑いの余地はない。
ผมเลือกก่อนก็ได้ อ้าวมากี่ไปจินสวย เขาจะเลือกอะไรนะ เขาเลือกหงีหงิกล้นมานะครับ เซนโด ลูคาว่าหืม small forward สองตัว power forward หนึ่งตัว ทีมผมก็มี point guard เอส จี center นะครับ <coughs> ส่วนนี้เขามี พี เอฟ เอส เอฟ เอส เอฟ นะ โอเค ทีมเขาก็มีสกุลิงิโลน สกุลิงิร่างสอง เซนโดร่างหนึ่ง ลูคูว่าร่างหนึ่ง ส่วนทีมผมก็มีมากิจิน แล้วก็ทากาสโกะนะครับ ก็ไปดูในเกมนะ เป็นไง โอเคนะครับ ตอนนี้ตัดสู่เกมครับ ถึงเวลาจัมบอลครับ ว่าทีมเราจะได้แบบ เรียบร้อยครับสกุลิงิได้ครับ ลูคูว่าครับ เฟดอุ้ยอุ้ยชิบหาย ผมไม่โดน หนึ่งห้าแปดคน อะไรฮะ เราส่งให้จินเลยฮะ
ナイスパス。
การปิดเรียบร้อยโล่งครับ จังหวะนี้ใส่ อย่าปล่อยให้จินโล่งครับ ถ้าเกิดจินโล่งปุ๊บเมื่อไหร่ เตรียมแพ้เมื่อนั้น โอ้โห แม่ง ผ่านผ่านผ่านแม่งเฟดอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่ไม่เฟดภาพเลยได้อยู่ การรบกวนเยอะอยู่นะจิน ถือว่าการรบกวนเยอะอยู่ ถ้าเกิด โอ้โห แม่ง คือผมไม่อยากให้ปล่อยให้โล่ง ประเด็น เพราะว่ามันเหมือนเน็ตหลุดไงไม่รู้
ナイスパス。
ชูเลยเออ ไม่ลงไม่เป็นไร rebound ได้
リバウンド桜木。
ไม่มั่นใจเลยว่ะ ไอ้นี่มันเล่นลิ้นยิบหาย มันเล่นลิ้นยังไงดูดิ ดูมันกูมัฟเข้ามือเลยไหมกวนตีนมาก เออ เอ้าเฮ้ยไปลง
俺が海南のリバウンダーだ。打った瞬間にもう入るのを確信してた。
เรียบร้อย เนี่ยมันเน็ตหลุดทำไมเนี่ยโอเค อย่าเล่นเยอะขอร้องเฮ้ย
俺に集めろ。
ナイスパス。
เหมือนเข้ามาเลย เหมือนทีมเขาเหมือนจะไม่เล่นกันเลยนั่งนิ่งๆไงไม่รู้ ว่าเรียบร้อยครับดังก็โดนตบดีแล้วก็ส่งให้จินไปเลยชูดไปโล่งๆลงเปล่าลงแน่นอนสี่ เซนโดเหมือนจะหลุดเลยนะฮะซึ่งแม่งเหมือนเหมือนไม่เล่นอ่ะเหมือนมึงไม่เล่นอ่ะ พอผมมาปุ๊บแม่งส่งลูกให้ ครับกวนตีนแค่ไหนแล้วมันกวนตีนแค่ไหนมันกวนตีนเกินไปแล้วไม่ลงครับ
絶対勝つ。
本気を出すぜ。
โอ้ย
勝つ。絶対勝つんだ。
เซนโดนี่กวนตีนนะแม่งเล่นเล่นลิ้นชิบหาย
打った瞬間に
ลงไปดิ
もう入るのを確信してた。
เพิ่งผ่านไปสองนาทีกว่าๆเองนะ เราทำมาได้สิบเจ็ดแต้มแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยโล่งเฮ้ยจินตบอะไรอยู่ สวยจินเอาลูกมา
ナイスパス。
สามแต้มโล่งๆไปดิ
よし、乗ってきたぞ。
ยี่สิบต่อสิบนะครับผ่านสิบในช่วงชนะใสๆครับ ลง ลากุล่างสองเข้า
ナイスパス。待ちくたびれましたよ。
จินนันติไปเลย
うん、
เรียบร้อย
いい感じだ。
ยี่สิบสามต่อสิบสองเซนโดเขาไม่เล่นแล้วอ่ะดูดิ ออกแล้ว ดูดิเห็นไหมพอผมเดินมาปุ๊บแม่งส่งลูกกวนตีนชิบหาย กวนตีนไปแล้วกวนตีนไปแล้วกวนตีน
上等だ。
โอ้แม่ง
誰が相手だろうと負けねえ。
สวาล่างหนึ่งมันผิวนะ
俺に集めろ。
ก็ลงไปดิก็ลงไปดิก็ลงไปดิ ไม่ใช้อันตินะโอ้โหแม่งแม่งเล่นกันแบบ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
อย่างน้อยก็ให้กู steal ขี้นะเซนโด
俺に集めろ。
เราก็ปิดสกรีนเข้าไปเลยแล้วกันนะ ลงไปดิก็ลงไปดิลงไปดิ
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
เซนโดก็ไม่เล่นแล้วครับก็อย่าอย่าทำให้อย่างนี้ครับถ้าเกิดเล่นแรงครับอย่าทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าคุณจะทำให้ทีมเสียนะครับคุณจะทำให้ทีมแพ้โอ้โหคะแนนก็ ตามมันครับ คุณจะทำให้ทีมแพ้นะครับถ้าเกิดคุณไม่เล่นนะครับคุณก็อย่าเล่นนะครับ
待ちくたびれましたよ。
ไม่ใช่คุณมาทำตัวนิสัยอย่างนี้นะครับ
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
สามสิบสองต่อสิบแปดนะครับ ไม่ใช่คุณมาทำตัวนิสัยอย่างนี้ครับพอแบบว่าเออเพื่อนเล่เพื่อนเลือกอะไรมาคุณไม่ใช่ทำตัวนิสัย มาทำตัวแบบว่าไม่อยากเล่นนะครับก็ทำให้ทีมแบบปั่นป่วนนะครับก็คุณจะทำอย่างนี้นะครับ
ナイスパス。
ทีหลังนะครับ
よし、
ถ้าคุณไม่อยากเล่นคุณก็ไม่ต้องเล่นนะครับคุณก็คือควรปิดเกมไปเลยก็ไม่ใช่คุณมาทำตัวนิสัยอย่างนี้เขาเดือดร้อนกันนะครับ
乗ってきたぞ。
คือคนอื่นเขาจะรู้สึกไม่ดีครับ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
คนอื่นเขาอยากเล่นแล้วคุณมาทำนิสัยเสีย
俺には通路。
ก็ไม่ถูกนะครับก็ อย่าไปทำนะครับ
うん、いい感じだ。
ใช้ดูที่ดีนะครับ โอเคดูเขาว่าเฟดตีเลย
まぐれがあるか。絶対勝つんだ。
ไป
ナイスパス。
ไปจิน ผมก็ใช้ติแม่งเลยแม่งเลยแม่งใช้ตี ตบไม่โดน สองแต้ม สี่สิบต่อสามสิบ นะครับ เอาไง รอส่งอยู่นะ
まぐれがあるか。
โอ้โหตบเร็วไป
なめんなよ。
แม่งเลย
俺には通路。
เรียบร้อยลงลงเลยนี่สี่สอง
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
โอ้สี่สามแต้ม สี่สามคะแนนสี่สามครับ รีบเอาไว้ไอ้เหี้ย
天才爆発。
แม่งแรง ผมแม่งมาเตะเลยเหี้ย
俺には通路。
ส่งน้อยเออชูไปเลย
よし、乗ってきたぞ。
สี่ต่อสิบแปด เซนโดแม่งไม่เล่นแล้วว่ะโอ้โหแล้วแม่งมาทำตัวส้นตีนอย่างเงี้ยชิบหายเป็นกูกูหัวร้อน
このゲームは俺が制す。
เหี้ยเป็นกูเล่นแล้วกูเจอเองกูก็หัวร้อนนะแม่ง จะมาทำตัวส้นตีนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
待ちくたびれましたよ。
โดนหลอก กูเล่นอีก พวกพวก แม่งมาทำตัวตีนอย่างเงี้ยอะไรจะเล่น
本気を出すぞ。
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
รอครับสกอร์ไป จินก็สี่เจ็ดแต้มนะครับทำไป ส่วนผมก็สองแต้มนะครับ ตามนั้น ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสี่ดาวแล้ว ขายดาวนึงก็ขึ้นตัวหลักสำคัญหนึ่งนะครับ ก็ไปคลิปหน้าแล้วกันนะ ค่อยมาเล่นแรงค์ใหม่นะครับ กับการเล่นแรงค์เก็บแรงค์สะสมไม่ถึงสุดยอดไพ่ตายนะครับ ซึ่งซีซั่นซีซั่นสองผมทำไว้สุดยอดไพ่ตายสามซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็ทำไม่ได้แรงซุปตาสามนะ หรือซุปตาสี่จำไม่ได้ ก็ซีซั่นนี้ก็จะปั่นให้ขึ้นถึงสุดยอดไฟตายให้ได้นะ ก็รับของมาเลย เราได้ของมาเยอะ รับไปให้หมด รับไปให้หมด เพชรมาสามสิบ เออ ใช่ ผมก็จะทำการสุ่มเพชรด้วย สุ่มวงล้อเพื่อจะเอาลูคาว่าแลกเป็น ใช้ไปได้ลูคาว่าร่างสองนะ นี่สุ่มเอาไอ้เฮียเนี่ย ไอ้ส้นตีนเนี่ย เนี่ย ไอ้คิดตันหัวข่วยเนี่ยแม่ง กูด่าแม่งเลยส้นตีนเลยแม่งเกมเฮียบอกเลย สุ่มไปเลย สุ่มไป สุ่มไปอย่างนั้นแหละ อืม นี่นะ พอถ้าเกิดผมสุ่มได้คิดตันมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการเก็บเพชรนะ เพื่อเอาไปแลกเจ้าหมอนตรงนี้ เอาไปแลกเจ้าตรงนี้นะ ก็ไปแลกลูกว่าร่างสองนะ ค่าอัพมันก็แม่งใช้สี่ร้อยเพชรอะสำหรับสายฟรีนะ สำหรับผมมาสายฟรีใช้ประมาณสี่ร้อยเพชร แล้วคิดดูถ้าถ้าเกิดอัพสิบใบก็ประมาณสี่พันเพชรอะ คือแบบใช้โคตรเยอะแม่ง ขอให้ติดตามชมนะครับว่าสักวันหนึ่งจะได้ลูคาวาร่างสองไหมถ้าเกิดได้มาแล้วก็จะมาทำคลิป
まぐれがあるか。
ทำคลิปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ การเล่นการได้ได้เล่นลูคาวาร่างสองนะ ผมยังไม่มีตัวรุ่นร่างสองเลยเนี่ยสักตัวทั้งหงิทั้งซากุระงิร่างสองลูคาวาร่างสองเซนโดร่างสองฮานากาตะร่างสองก็ไม่มีเลยครับร่าง advance ก็ไม่มีสักตัว ก็มีตัวแค่เนี้ย ไม่ค่อยได้อัพด้วยบางตัวนะก็ไว้เจอคลิปหน้านะตอนนี้ไปละบ๊ายบาย